ก่อน ตัวฉันนะฉันชื่อสมคิดนามสกุลสร้อยพาย อยู่ว่าทำงานวัดสวนแก้ว แล้วก็ก่อนกินยานี่เดินก็ไม่ค่อยถนัดเส้นตึงขาพับไม่ได้ นี่แหละก้าวไม่ออกแล้วก็ปวดหลัง แล้วก็ปวดตรงสะโพกอ่ะ แล้วก็ปวดตรงขาพับเนี่ย แล้วก็แบบคล้ายๆว่ามันเจ็บทั้งตัวเลยอ่ะแต่พอกินยาตัวนี้ไปมันก็ค่อยยังชั่วก็ดีขึ้นขาก็พับได้เดินได้ ยกได้ ยังยังกินไม่ได้นานยังไม่เต็มสองกล่องดี แล้วสั่งมาสองกล่องใช่ไหมแล้วก็มาแบ่งให้เขากินกันก็เลยก็ ตัวเองก็ได้กินกับกล่องเต็มเต็มกล่องหนึ่งแล้วก็ได้อีกสามวันเนี่ยกล่องแรก ได้สิบเม็ดแรกอ่ะ ก็พอพอสิบเม็ด สิบเม็ดแรกมันก็ยังยังเดินได้ไง แล้วก็ทีนี้ทิ้งช่วงมานานไงทิ้งช่วงมาเป็นสักสิบวันได้แล้วก็มาสั่งต่อเนี่ยแล้วก็ได้กินมาสามวันก็ได้เนี่ย ก็ได้เดินได้นะเนี่ยว่าจะสั่งต่ออีกไงสั่งว่าจะสั่งต่อวันที่สิบเจ็ดเนี่ยว่าจะสั่งต่ออีกห้ากล่อง แล้วก็ จะกินนี่เนี่ยโสมด้วยไงว่าจะสั่งโสมมาด้วย เนี่ยเพราะกินแล้วมันเห็นผลดีไง แต่ใครไม่เชื่อก็ไม่รู้นะแต่ฉันกินฉันหายอ่ะ ก็นั่นแหละก็ว่า ประทับใจไม่ประทับใจก็ไม่รู้อ่ะแต่รู้ว่าจะต้องซื้อกินอ่ะ เพราะคนอื่นไม่รู้นะแต่ตัวเองอะว่ามันได้ผลนะ แต่มันแต่กินแล้วกินยาตัวนี้แล้วมันหิวข้าวไง มันรู้สึกว่ามันหิวข้าวบ่อย แต่ว่าไอ้ไอ้ที่ว่าช่วงที่เราปวดเนี่ยมันหายไง เนี่ย เส้นพวกเส้นพวกอะไรไงเราก็ขาพับได้นั่งได้ยืนได้ก้าวก้าวแรงๆได้ ก็จะว่าก็ว่าจะว่าว่าถ้าฉันกินได้ดีใช่ป่ะแต่ก็จะบอกอาทิตย์เพราะอาทิตย์เขาเดินไม่ได้อยู่บ้านสิงห์บุรีอ่ะก็เราก็ไม่กล้าแนะนำคนอื่นไงก็ว่าจะบอกก็จะโทรไปหาทิศที่สิงห์บุรีไงว่าทิศเขาเดินไม่ได้มาเป็นปีแล้วจะให้ทิศกินไง ก็ลองดูเพื่อเพื่อใครอยากกินยาตัวนี้ก็ ก็ลองดู นะ ก็ลองดูว่าเพราะตัวฉันมันได้ผลแล้วไง นะก็ว่าใครอยากซื้อกินก็ลองดูแผงสองแผงก็ลองดูแต่แผงแรกมันก็เห็นผลแล้วไง สิบเม็ดแรกมันก็เห็นผลแล้วอ่ะ กินแค่สองสามวันมันก็รู้สึกว่ามันเบาขาก้าวได้ยาวๆได้แล้ว ก็ ถ้าใครอยากอยากจะกินตัวนี้ก็มันก็คงจะไม่แพงสำหรับเราเนาะ แต่สำหรับคนอื่นอาจจะแพงก็ได้แต่ว่าตัวตัวเราเรารู้แล้วว่า ว่ามันคุ้มค่ายาแล้วอ่ะเนี่ย ว่าซื้อยาตัวนี้มันคุ้มแล้ว